Unbox Vlog ศูนย์สองหนึ่งตอนสั่งต้นไม้ผักเชียงดามาจาก Shopee สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกับช่อง Pinchaya แล้วนะคะ วันนี้พิณจะมา unbox อะไรนั้นไปชมกันเลย สั่งมาจาก Shopee เหมือนเดิมค่ะ สั่งอะไรเนาะสั่งอะไรเนาะสั่งอะไรเนาะกล่องยาวๆอย่างนี้คืออะไรนะ ห้าสี่สามสองหนึ่งเปิดนะคะป้า
Wow.
เดี๋ยวนี้ต้นไม้ก็ส่งผ่าน Shopee ได้แล้วนะคะ
Okay.
สะดวกสบายมากเลย ช่วงโควิดตอบสนองความต้องการผู้บริโภคเลยค่ะ ไม่ต้องเดินทางเลยสามารถสั่งซื้อได้ทาง Shopee นี่แหละค่ะ ตัวอะไรวะ
A few moments later.
ผักเชียงดานี้เป็นผักท้องถิ่นของภาคเหนือนะคะ ถิ่นกำเนิดของผักเชียงดานะคะ พบในเอเชียใต้ค่ะ แล้วก็เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เช่นอินเดียพม่าศรีลังกา หรือว่าทางภาคเหนือของประเทศไทยนะคะ ที่เน้นว่าเป็นภาคเหนือของประเทศไทยก็เพราะว่ามีอากาศหนาวค่ะต้นผักเชียงดานะคะ เป็นสมุนไพรที่ขึ้นชื่อในเรื่องลดน้ำตาลในเลือด เพิ่มกำลังในการทำงานหนัก เป็นยารักษาเบาหวาน ช่วยทำให้เจริญอาหาร ช่วยบำรุงสายตา แก้ตาฝ้าฟาง ช่วยแก้หูชั้นกลางอักเสบ รักษาไข้อาการหวัด ลดไข้ แก้ไอขับเสมหะ ช่วยบรรเทาการภูมิแพ้และหอบหืด แก้หลอดลมอักเสบ แก้ปอดอักเสบ แก้โรคบิด โรคริดสีดวงทวาร เป็นยาขับปัสสาวะ ช่วยขับระดูของสตรี แก้อาการบวมน้ำ แก้โรคผิวหนัง ต้านอนุมูลอิสระ บำรุงสายตา <gasps> เยอะจัง สรรพคุณที่เด่นๆก็ลดน้ำตาลในเลือดนั่นแหละค่ะ จัดมาสี่ต้นเลยค่ะ ต้นละเจ็ดสิบบาท ค่าส่งต่างหาก เป็นการส่งต้นไม้ผ่าน Kerry นะคะ เขาก็จะเอาใช้เทปกาวรัดตรงนี้ไว้นะคะ ให้มันไม่เคลื่อนเนาะ อันนี้ไงเขาเจาะเชือกตรงนี้ด้วยนะคะเนี่ย แล้วไปไหนต่อ นี่ค่ะ ออกมาเลย มาเป็นคู่นี้เลยนะคะ นี่ค่ะ เป็นดินพร้อมลงกระถางนะคะ หรือว่าลงดินได้เลยค่ะ ผักเชียงดาไปทำบริโภคได้หลายรูปแบบนะคะ เพื่อนๆต้องลองหาข้อมูลเพิ่มเติม เนี่ยค่ะ มาส่งเมื่อวันอาทิตย์ค่ะ ออฟฟิศเป็นปิด ก็เพิ่งมาเปิดดูวันจันทร์ ก็มีความบอบช้ำของมันนิดนึงนะ แต่ว่าก็ไม่ถึงกับแห้งแล้ง อันนี้ออกใบเหลืองๆหน่อยนะคะ อุ้ย มันติดสองด้านเลยอ่ะอ้าย นี่ค่ะ อันนี้ดูง้องแงงง้องแงงหน่อยนะ ง้องแงงง้องแงง อืม ถึงเขาจะดูเหี่ยวเหี่ยวไปบ้าง แต่ว่าเราคงฟื้นฟูได้ โอ้หมดแล้วมันจะเป็นยังไงวะเนี่ย
เยอะไปนะเนี่ย
สุดยอดอ่ะ เป็นยังไงคะกลิ่นเหมือนไข่เจียวปกติ
เหมือนไข่เจียวปกติ
จะมีความขมไหมเพราะผักเชียงดาเขาลือว่าขม
ไม่นะถ้าทอดใส่ไข่ไม่ขมเลย
ไม่ขมเลยเปิดภาพปกติเลยนะคะ
ใช่ ใช่น่าจะจิ้มน้ำพริกกะปิได้
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
Six hours later.
อันนี้คือใบสดของผักเชียงดานะคะจะมีสีเขียวเข้มค่ะ ถ้าเป็นภาคเหนือจะกินยอดกันแต่เราไม่อยากกินยอดเพราะว่าเรากลัวเป็นเกา แล้วก็เปลี่ยนมากินใบแทนจะจะให้พี่หน่องลองเทสว่าถ้าใบสดรสชาติจะเป็นยังไง
ก็มีกลิ่นกลิ่นเหมือนเหม็นเขียวนิดๆเนาะ
ใช่ค่ะ
อุ้ยจะ
ขมออกเหมือนหนันไฟสู้หน่อย
เหรอจะกล้ากินไหมเนาะ
<laughs> อ่าค่ะเอาลองลองนิดนึง
ลองดูก็ได้แต่แต่บอกว่าสรรพสรรพคุณมันมันแก้อะไรนะตัว
ลดน้ำตาลในเลือดค่ะ
อืมงั้นลองดูนะ
เป็นไง <laughs> เป็นไง ขมเนาะขมไหม
อืมเหมือน เหมือนกินใบไม้อ่ะ
เคยกินหนันไฟสู้ไหม
ไม่เคย
แล้วเทียบกับเมื่อเช้าที่ว่ากินไข่เจียว
อุ้ยมัน อันนั้นอร่อยกว่าเยอะมันไม่ขมอันนี้แบบเหมือนกินใบไม้อ่ะเหมือนกินใบไม้ตามทางทั่วๆไปอ่ะ
อ๋อเหมือนใบไม้
ขมแต่เดี๋ยวจะไปกินน้ำตามนะ
<laughs> สั่งต้นไม้ผ่าน Shopee Kerry วิ่งมาส่ง ไม่ต้องไปเลือกด้วยตัวเอง ประหยัดเวลาตามภาษายุคโควิดค่ะ จบแล้วค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดติดตามนะคะ ขอบคุณค่ะ